สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอามือนี่ก็มาอยู่กับก่องจ่อง ซาแนลเนาะครับเนาะเอาตามกระแสกันจักหน่อยเกมใหม่มาเกมใหม่มาก็ต้องจัดแล้วครับผม เอ้ยคุณผู้สาวกัปตันเนาะยังงามเลยครับผม จัดไปครับผมเนาะเกมใหม่ครับผมมากับเรือไททานิกมันสิจมคือยังออกข่าวบ่เนาะมาจัดไปครับผมทุนห้าพันสองมาขยับ bet ก่อน จัดไป bet สามสิบต้องซื้อแล้วล่ะเปิดเทอร์โบก่อนแล้วกันเนาะครับเนาะจัดไปครับผมซื้อไปเลยสองพัน สองพันสองร้อยห้าสิบจัดไปสิบปังหรือสิบพังครับผม หมุนแปดเที่ยวอ๋อมา มาลุ้นกันครับผม หมุนฟรีครับผมสิได้กำไรหรือสิขาดทุนล่ะทีนี้ <laughs> ของมันร้องได้ครับผมของมันร้องได้วืดไปวืดไปวืดไปเกมใหม่มันเป็นจังใดอืมแตกสิบห้าบาทเกินไปหัวหน้ากินปูอลาสก้าไป ดอกนี้บ่ได้ซ้ำ <laughs> ซ้อมไว้ซื่อๆครับผมซ้อมไว้มาเมียอือหือแต่ว่าตู้ไว้มันมาเรื่อยๆครับผม มันหล่นมาเรื่อยๆมันหล่นมาจากเทิงฟ้านะ <laughs> มา มาสวยงามโอ้แตกเบาเกินแตกเบาเกินหัวหน้าแตกเบาเกินหัวหน้าเออจัดให้คักๆแหน่แตกเบาเกินหัวหน้าแตกเบาเกินแตกเบาเกินหัวหน้าอีกเนี้ยอีกเนี้ยอือเอ้ยรางวัลก้อนโตไปครับผมได้อยู่เอ้าสี่ร้อยแปดสิบอื้อหือยังบ่ทันได้ทุนคืนเลยยังบ่ทันได้ทุนคืนเลยเว้ยเอานี่สวยงามเต็มหน้าไปดอกนี้โอ้เจ็ดสิบห้าวะติโอ้ยแตกเบาเกินแตกคักๆให้แน่ก็บ่ได้แตกคักๆให้แน่ก็บ่ได้โอ้ยอือหือเอาเมียเบาไปเบาไปเบาไปตัวคูณมีไว้เฮ็ดหยังตัวคูณตัวคูณมีไว้เฮ็ดหยังสัตว์มาคักๆแหน่เออเอารางวัลก้อนโตไปครับผมเหมือนสิบวกรอบหมุนอีกสองเที่ยวนี่ล่ะนี่ได้ไปพันสองสวยงามครับผมแต่ก็ยังเบาอยู่ครับผมอยากได้หลายกว่านี้โอ้ได้สองพันแล้วครับผมขาดทุนอีกร้อยหนึ่งมาเอานี้ขอทุนคืนนี้เออฮะนะแตกสามบาทเกินไปโอ้ยโนเอามาสิได้ทุนคืนบ่ได้แล้วได้แล้วได้ทุนคืนแล้วขาดอีกนิดนึงครับผมรางวัลก้อนโตไปเอาได้อยู่ได้ทุนคืนแล้วทีนี้แปดร้อยหวานเจี๊ยบ อืมได้ทุนคืนแล้ว มาไปต่อครับผมสามพันกว่าแล้ว อีกเที่ยวได้บ่ งามงาม อีกเที่ยวได้บ่เคมาสวยงามอือหือ คิวคิวลูกพ่อคิว อืมคิวบ่ได้ คิวบ่ได้รอบนี้ละได้คิวแน่นอนเอาคิวหายเออได้อยู่ สวยงาม มาอีกเที่ยวได้บ่สวยงามอื้อหือรางวัลก้อนโตครับผม บ่ได้อีกเที่ยวก็ได้โอ้โหห้าพันครับผมเรียบร้อยดอกนี้อือหือ เน้นๆไป อือหือของแท้ครับผมเกมใหม่เขานี่ สุดจัดอือหือรวมรางวัลทั้งเบิด แปดพันยี่สิบ ครับผม สุดจัดครับผมโอ้เน้นๆไปเลยพี่น้องอือหือ เออผู้ใดมักคลิปนี่ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเนี่ยเด้อครับเด้ออยากให้เฮ็ดคลิปแบบใดก็ลองคอมเมนต์กันมาหลายๆครับผมมื้อนี้ก็เสาร์แล้วครับผม แตกตั้ง แปดพัน เนาะโอ้ยหวานเจี๊ยบครับผมดอกนี้อือหือ เอาสั้นก็เอาซ้ำนี่แหละครับผมสวัสดีครับ